สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเฟสโดนะครับตัวนี้เป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับก็วิธีการกินของเฟสโดนะครับก็เขียนไว้ด้านข้างนะครับก็คือว่าเอานี่ออกมานะครับแล้วก็เทผงลงไปนะครับแล้วเขย่าเขย่าเขย่านะครับให้มันละลายปนกันนะครับก็วิธีการนี้มันทำให้เราเสียนะครับขวดพลาสติกไปขวดหนึ่งนะครับเพราะว่ากลิ่นของเฟสโดเนี่ยค่อนข้างจะแรงมันจะติดขวดนะครับหรือบางคนบอกว่าพี่อั้นผมไม่มีขวดพลาสติกนะแล้วผมก็ไม่อยากจะใช้กับเนี่ยขวดแก้วอันใหญ่ๆของผมนะครับคุณก็สามารถประยุกต์ได้นะครับเพราะพี่อั้นประยุกต์มาหลายครั้งครับกับแก้วอันใหญ่เนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้โอเคครับก่อนกินอ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้ก็เขียนว่าเป็นผงมะนาวนะครับ 10% นะครับเกลือ 10% นะครับแล้วก็วิตามิน 3% นะครับได้เป็นวิตามินซีนะจ๊ะ 3% โอเคครับคราวนี้ก็เรามาชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับรสตัวนี้อ่ะแกะมานะครับปึ๊บปึ๊บโอเค แกะมาก็เจออย่างนี้นะครับจากกล่องนี้ก็เจออย่างนี้แล้วก็แกะอีกทีนึง ตึ๊ดนะจ๊ะ เนี่ยครับของเฟสโดก็คือว่าเขาให้เนี่ยให้ปุ๊บเนี่ยไอ้วางเนี้ยแล้วก็กดลงไปนะครับปุ่มเนี้ยมันก็จะเป็นผงหย่อนเข้าไปแล้วเขย่าโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะมาลองกันกับตัวนี้นะครับตรึงจ้ะตรึงจ้ะ แล้วก็ทำงี้ได้นะครับประยุกต์ได้เนี่ยปุ๊บอ่ะ แต่ว่ามันต้องใช้แรงดันเยอะนะครับอ่ะสองมือนี่เห็นไหมครับพอใช้สองมือดันลงไปนะครับนี่มันก็ปุ๊บออกมานะครับได้เป็นผงนี้ลงมาเลยผงลงอยู่ข้างล่างโอเคคราวนี้ก็เขย่านะจ๊ะเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าจ้าเขย่า ก็ โอเคนะครับออกสีเขียวนิดนึงนะจ๊ะ โอเค ตัวนี้ละลายไวดีนะครับ คือมีบางตัวที่แบนรีวิวของเฟซโดนอะละลายช้าช้าแต่ตัวนี้โอเคละลายไวคราวนี้ดมกลิ่นครับสีก็ประมาณนี้จากเขียวอ่อนๆโอเคนะก็มีกลิ่นมะนาวมานะครับรู้เลยว่านี่ตัวนี้มีกลิ่นมะนาวแบบ หวานนำเปรี้ยวกลิ่นมันคือกลิ่นมะนาวแบบหวานนำเปรี้ยวเดี๋ยวดมกลิ่นน้ำผึ้งว่ะ มีกลิ่นน้ำผึ้งออกมาอ่อนๆนิดนึงนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ กลางๆ ไม่เปรี้ยวมาก มันเป็น มะนาวผสมน้ำผึ้งครับแต่ว่ามะนาวตัวเนี้ย ถ้าใครชอบมะนาวแบบเปรี้ยวนะไม่ใช่ มันจะมีความเปรี้ยวมานิดหน่อยนะครับตามลักษณะของมะนาวไทยเปรี้ยวนิดนึงไม่ได้เปรี้ยวเยอะ แล้วก็รสหวานอ่ะเพราะว่ามีของน้ำผึ้งมาด้วยพอเป็นน้ำผึ้งรสหวานอย่างเงี้ยมันเป็นความหวานแต่ความหวานของที่มันเป็นเรารู้สึกเป็นน้ำผึ้งน้อยไปนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบแบบ น้ำผึ้งมะนาวมะนาวน้ำผึ้งแบบไม่ค่อยเปรี้ยวมากแล้วก็หวานพอดีพอดีก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าพี่อั้นผมชอบมะนาวเปรี้ยวๆตัวนี้ไม่ตอบโจทย์คุณนะครับเพราะว่า มันเปรี้ยวแบบกลางๆเปรี้ยวมันนิดนึงนะครับมีรอยเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ รสชาติน้ำผึ้งเนี่ย ยังไม่เด่นชัด คือตัวเนี้ยมันเป็นน้ำมะนาวที่ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวาน ไอ้หวานเนี่ยควรจะเป็นหวานที่ออกน้ำผึ้งแต่ถามว่าหวานตัวเนี้ย รู้สึกถึงความเป็นน้ำผึ้งไหมก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือว่า เปรี้ยวน้อย ดังนั้นคนชอบเปรี้ยวน้อยได้ แต่ว่าคนที่ชอบน้ำผึ้งแบบพี่อั้นเนี่ย ซึ่งเราอยากได้กลิ่นน้ำผึ้งมาด้วย เพราะในนี้คุณเขียนคำว่ามะนาวน้ำผึ้งใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากได้กลิ่นของน้ำผึ้งที่ชัดเจนกว่านี้แต่ถามว่ามีความหวานไหมเป็นความหวานนะครับ แต่ว่าความหวานที่เรารู้สึกอ่ะมันไม่ชัดเจนว่ามันเป็นน้ำผึ้งหรือเปล่านะครับ กับกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะถ้าเกิดขอได้ดีอีกนิดหนึ่งจะดีมากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคพี่เอาจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ